สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนกก็จะพามาชมสวนที่บ้านกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะให้ดูว่า ก็คือ eggplant นะคะ eggplant ก็คือมะเขือมะเขือยาวบ้านเรานะคะ คือที่บ้านนี่ดกมากเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ ต้นเดียวนี่คือแบบว่าลูกเยอะมากเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูแล้วกันนะคะ มันจะได้ชัดนะอ่านี่ดูนะคะ นี่คือสวนหน้าบ้านนะ มีกระเจี๊ยบเนี่ยค่ะ จะให้ดูอ่ามะเขือนะคะดกดกนะคะ ดูสิ เนี่ยแต่นี่มันเป็นปลายฤดูของเขาแล้วนะคะ ดูสิ ต้นเดียวเนี่ยคือแบบโอ้โหลูก ดกจริงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดกมากๆเลยนะคะมะเขือคือตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกดูสิคะ เต็มเลยนะคะ เนี่ยคือมะเขือทั้งนั้นเลย โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นอีกนะคะ อันนี้คือแมวน้อย ฮัลโหลลักกี้ฮัลโหล ฮัลโหลลักกี้ แมวน้อยนั่งเฝ้าสวนนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำพุนะคะ หน้าบ้าน โอเค จะพาไปดูมะเขือนะคะ ฝั่งนี้ เห็นไหมคะโอ้ยงามแท้ ดูสิ ออกลูกเนี่ยมะเขือหน้าบ้านงามมากๆเลยนะคะ ดูสิ ยิ่งตัดยิ่งดก ยิ่งตัดยิ่งดกนะคะ คือแบบ ลูกเยอะมากๆดูสิ ยิ่งตัดยิ่งออกนะคะ สุดๆไปเลย โอเค นี่ก็คือมะเขือหน้าบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวน้องจะพาไปดูอ่า หลังบ้านด้วยนะคะ เป็น หลังบ้านก็คือแตงกวางามมากนะคะ นี่เป็นมันนะคะ อันนี้คือแบบ ยังไม่มีเวลาใบเขาขึ้นเร็วมากค่ะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ ใบนะคะ เดี๋ยวพอได้ผลผลิตแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูแตงกวาหลังบ้านนะคะ ตามมาเลยนะคะ เต้แมวน้อยเดินผ่านแมวน้อยอีกแล้ว มีฝนกำลังจะตกอีกแล้วค่ะ คือฝนตกมาห้าวันติดๆกันเลยนะคะ ตรงนี้ พาไปหลังบ้าน ไปดูแตงกวานะคะ ที่เห็นลกๆนี่คือ ฟักทองนะคะ ฟักทองแบบสิบกว่าสิบกว่าลูกอะค่ะ นี่ก็กำลังงอกนะคะ ถั่วลันเตานะคะ เห็นไหมคะ งอกมาแล้วสิ งอกโผล่มาละถั่วลันเตานะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นมะเขือเหมือนกันนะคะ แต่คนละพันธุ์เนี่ยเห็นไหม ดกมากนะคะ เนี่ยดูสิ มะเขือ แต่ยังไม่มีเวลาตัดใบเขาอะใบเขารกมากนะคะตอนนี้ หัวฝักยาว ดูซิแตงกวา โอ้โห ใหญ่แม่เจ้า <laughs> ใหญ่จริงๆเลยแตงกวา ดูสิ ดูสิ ใหญ่มากๆเลยนะคะแตงกวา ดูดิ ดูมือนกดิ ได้ครึ่งหนึ่งของแตงกวา ใหญ่ไม่ว่าอร่อยหวานด้วยนะคะ แตงกวา มีเหลือแค่ไม่กี่ต้นนะคะ แต่คือแต่ละลูกนี่คือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสิ เนี่ยดูแตงกวา เห็นไหมคะ สองเท่าของมือค่ะ เดี๋ยวต้องตัดแล้ว เยอะไปหมดเลย ดูสิแตงกวา อันนี้บวบค่ะ บวบ นี่คือบวบนะคะ โอ้โห ดูนี้ มะเขือ โอเค วันนี้นกก็คงจะพาชมแค่นี้ค่ะ จะให้ดูว่า โอ้โห แตงกวานะคะ กระดกมากเลยนะคะ อันนี้ก็เก็บกินได้แล้ว เดี๋ยวจะมาเก็บกินนะคะ ต้นสควอช มาดู อ่า มะเขือ โอ้โห ดูสิ ดกมากเลยนะคะ มะเขือ มะเขือ ดกมากๆเลยค่ะ ดูสิ โอเค เดี๋ยววันนี้นกก็คงจะพาชมแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ก็ อยากให้ดูสวนที่บ้านเฉยๆค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์เขาดกขนาดไหนนะคะ ผักออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ ดูสิ เห็นไหมแมลงมาตอม ต้นไม้ตลอดนะคะ เนี่ย ไม่มีเวลาดูแลเขาดูสิเนี่ย ออร์แกนิกจริงไหม ไม่ได้ฉีดอะไรเลย เห็นไหมคะ เนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้โตเลย คือแมลงเยอะมาก ตอนกลางคืนเนาะออกมาจับหนอนนะคะ จับหนอนไปปล่อยอะค่ะ แมลงเนี่ยบินบินชนหน้าไปหมดเลยนะคะ คือแมลงเยอะมากจริงๆค่ะที่นี่ ก็ดูดูดูต้นดูต้นส้มนะคะ ไม่มีโอกาสได้โตเลยต้นมะกรูดนี่คือโดนแมลงกินแบบยอดตลอดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะนกก็คงจะพาชมแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะก็ต้องออกมาเก็บหนอนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเขาไปปล่อยนะคะ คือหนอนเยอะมากเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แมลงเขาก็จะมาหนอนก็จะมา มันก็เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นน้ำตกหลังบ้านค่ะ เนี่ยมามีเวลาบางครั้งบ้างก็ได้นั่งดูธรรมชาติสวยงามนะคะ หลังบ้านหน้าบ้านนี่ก็มีความสุขไปอีกแบบนะคะ แบบเรียบง่ายนะคะ อันนี้มาดูฟักทองนะคะ มีสามพันทั้งหมดนะคะ เห็นไหมคะ นี่พัน เยอะ เห็นไหมคะ ฟักทอง อันนี้คือเก็บได้แล้วเหลืองๆเนี่ยค่ะ แล้วก็มีอีกพันหนึ่งอยู่แต่อีกทางหลังบ้านนะคะ มีทั้งหมดสามพัน โอเค วันนี้เราก็คงพาชมแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ และมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ